โค้ชออสอยู่คู่กับวงการยกน้ำหนักไทยมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
40 กว่าปีครับ ตั้งแต่เป็นนักกีฬาเป็นผู้ตัดสินเป็นผู้ฝึกสอนนะครับ
โอ้โห ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่เรียบร้อยอย่างที่บอกครับปีที่แล้วผมเคยมาที่เก็บตัวนักกีฬาที่เขาจะไปเตรียมตัวสำหรับกีฬายกน้ำหนักปีนี้โอลิมปิกกำลังมาที่ปารีสในกลางปีนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูครับว่ากว่าจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกทีมชาติไทยที่เขาต้องไปแข่งขันยกน้ำหนักเนี่ยแม่งต้องเตรียมตัวหนักแค่ไหนวันนี้เจาะลึกไปเลยไปกัน แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์ฝึกยกน้ำหนักนะครับผมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับ2นักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทยที่เตรียมความพร้อมจะไปแข่งโอลิมปิกที่ปารีส 2024 เดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าว่ากว่าจะมาถึงวันนี้กว่าจะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันครับ มาปะกันที่ศูนย์โภชนาการนักกีฬาเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมนายธีรพงศ์ศิลาชัย ชื่อเล่นชื่อภาคอายุ 21 ปีครับ ประเภท 61 กิโลกรัมชายครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อออยสุรจนา เป็นนักกีฬายกน้ำหนักรุ่น 49 กิโลกรัมค่ะ
ตื่นมาก็วิ่งเช้าแล้วก็มาวอร์มยืดพร้อมกันครับ พอยืดเสร็จปุ๊บโค้ชก็จะให้เล่นเสริมนิดๆหน่อยๆครับ ถ้าไม่มีก็จะพัก แล้วช่วงเที่ยงก็จะกินข้าวครับ
ตอนเช้าจะไม่หนักค่ะ เหมือนวอร์มร่างกายเฉยๆ พอเที่ยงก็ทานข้าว แล้วก็กลับไปพัก
ซ้อมหนักหนักทุกวันครับ แต่ถ้าวันไหนที่แบบจะ test เหล็ก test เหล็กก็คือแบบยกเพิ่มไปเรื่อยๆจนเหล็กสูงสุดของเราครับ ก็จะอาทิตย์หน้าก็จะเบาครับ แล้วค่อยไปหนักวัน test เหล็กทีเดียวครับ
ตอนเย็นก็จะเป็นเวลาบ่าย 3:30ก็ซ้อมเป็นท่าเทคนิค ซ้อมหนักเลยค่ะ หนักค่ะ
ฝากถึงคนไทยนะครับว่าจะทำให้เต็มที่ครับ จะพยายามทำให้คนไทยไม่ผิดหวังครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้นักยกน้ำหนักทีมชาติไทยในโอลิมปิกปารีส 2024 ด้วยค่ะ
ช่องทางติดต่อผมก็เป็น IG ครับ th_fang แล้วก็ 61kg ครับ
ใน Facebook ก็จะเป็นชื่อสุรจนาคำเบ้าเป็นภาษาไทยค่ะ
เป็นยังไงฮะ ได้บรรยากาศเหมือนโรงเรียนมัธยมไหมนี่นะฮะคือที่เก็บตัวของนักกีฬาทีมชาติไทยในชนิดกีฬาของการยกน้ำหนักเราได้เห็นแล้วนะครับว่าทุกน้องๆก็อยู่กับเหมือนกับโรงเรียนมัธยมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าน้องๆต้องซ้อมกันหนักแค่ไหนเพราะนี่คือการทานอาหารกลางวันก่อนเข้าเซสชั่นซ้อมยาวๆไปดูกันความโหดเป็นอย่างไรที่เข้าใจว่าการเป็นนักกีฬาทีมชาติมันคงไม่ได้เหมือนเป็นแค่เราชอบเล่นเหมือนชอบเล่นกีฬาเนาะอันนี้เขาต้องเอาชีวิตมาไว้ที่นี่ถูกไหมนอนกินวิถีชีวิตอยู่ที่นี่หมดเลยถูกไหมครับแล้วแบ่งเวลายังไงเราจะ work life balance ยังไงหรือชีวิตฉันวันนี้ชีวิตหนูวันนี้ทุกวินาทีทุ่มให้กับยกน้ำหนักเขาให้ไปเที่ยวไหมแบบเราสามารถไปเที่ยว warm up กันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่สามารถออกไป warm up กันตอนดึกๆได้คิดว่าเรามีความสุขไหมกับการถูกฝึกแบบนี้
นี่
นี่เห็นไหมผมอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าแม้ว่าเราฟังเราอาจจะรู้สึกหูดูโหดจังเลยกับการที่ต้องมานั่งฝึกกีฬาไปไหนก็ไม่ได้แต่เมื่อถามย้อนกลับไปกับผู้ที่เขาประสบความสำเร็จกับผู้ที่เขาดำรงอยู่ตรงนี้พวกเขาก็พูดเหมือนกันเดิมและพูดเหมือนเดิมแหละครับว่ามีความสุขเพราะหนูได้ฝึกตัวเองให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นในทุกๆวันแต่ถ้าวันนี้ถามถึงความฝันสูงสุดของเราที่เรามีอยู่ตัวเองคืออะไร
ก็หวังเหรียญโอลิมปิก
สักเหรียญหนึ่งเหรียญอะไรก็ได้จะทองแดงจะเงินจะทองขอได้หมด
ได้ก่อน
แล้วตัวเราล่ะ
เหรียญทองโอลิมปิกครับ
นี่ก็คือความฝันสูงสุดทำไมถึงเป็นเหรียญทองโอลิมปิกครับ
ถ้าเราได้เหรียญทองโอลิมปิกใช่ไหมครับมันคือจุดสูงสุดของนักกีฬาแล้วทุกคนจะบอกว่ามึงคืออันดับหนึ่งของโลกถ้าเราได้ตรงนั้นมา
รู้สึกว่าเราแลกไปเยอะไหมกับเพื่อคำว่าที่หนึ่งของโลก
เยอะมากครับ
อะไรบ้างที่เราแลกไปบ้าง
ทั้งเหงื่อทั้งน้ำตาทั้งแบบเจ็บบ้างเยอะมากครับ
เรียกได้ว่าน้องๆก็เอาชื่อเสียงเอาพลังงานเอาพลังใจเอาความสู้มาแลกแล้วสิ่งที่กฟผ.สนับสนุนน้องๆก็คือเรื่องของการสนับสนุนค่าใช้จ่ายไปแข่งนี่กฟผ.ออกหมดขอบคุณกฟผ.มากๆครับที่ช่วยส่งเสริมนักกีฬาไทยครับให้มีกำลังใจให้ก้าวไกลไประดับโอลิมปิกไประดับเอเชียนเกมและก็คว้าเหรียญทองคว้าเหรียญมาให้คนไทยภูมิใจครับ และตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่กับเบื้องหลังความสำเร็จหลายๆรุ่นของกีฬายกน้ำหนักในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับท่านกันดีกว่าว่าโอลิมปิกครั้งนี้โค้ชมองอย่างไรบ้างเราพูดคุยกับโค้ชกันดูครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้โค้ชชื่ออะไรครับผม
ชื่อออสครับ
อยากถามโค้ชออสครับว่าโค้ชออสอยู่คู่กับวงการยกน้ำหนักไทยมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
40 กว่าปีครับตั้งแต่เป็นนักกีฬาเป็นผู้ตัดสินเป็นผู้ฝึกสอนนะครับ
โอ้โหโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสครั้งนี้ครับในมุมมองโค้ชออสไทยเราคาดหวังเหรียญทองมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็คาดว่าเราคงมีโอกาสได้ลุ้นเหรียญกลับมาให้พี่น้องชาวไทยเราได้ดีใจกันเฮกันอีกครั้งหนึ่ง
และผมถามถึงเรื่องกฟผ.ที่เข้ามาสนับสนุนดูแลกฟผ.เข้ามาดูแลตรงเรื่องไหนอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของยกน้ำหนักเนี่ยถ้าผม จำไม่ผิดนะครับกฟผ.เข้ามาหลายปีแล้วนะแล้วก็ให้งบประมาณมาเป็นกอบเป็นกำรวมทั้งการจัดการแข่งขันเพื่อหานักกีฬาใหม่ๆขึ้นมาด้วย
ก็คือไม่ได้แค่ดูแลนักกีฬาที่มีอยู่แต่ยังให้เงินไปเฟ้นหานักกีฬารุ่นใหม่ๆเข้าอีกโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ
ครับ ครับ ซึ่งตอนนั้น ผมก็มองนะว่าผมไม่รู้ว่ากฟผ.มองยังไงเพราะว่ายกน้ำหนักเราในช่วงนั้นเนี่ยมันยังไม่มีผลงานดีเด่นถึงขนาดนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับ
ครับ มี challenge อะไรที่ผมสามารถทำได้ไหมแล้วแบบว่าเอาไม่ต้องแค่ผมกับใครสักคนหนึ่งที่ดูคลิปดูอยู่ว่า3ข้อนี้คุณทำผ่าน3จุดคุณเป็นนักยกน้ำหนักทีมชาติไทยได้
อันที่หนึ่งเลยใจรัก
นี่คือจุดแรกก่อนใจรัก2 แหละครับ
ใจ มีความฝัน
มีความฝัน
นะมีความฝันมีเป้าหมาย
ครับ
แล้วต้องลงมือกระทำ
มีใจรักมีความฝันและข้อสุดท้ายแหละครับ
เป้าหมาย มีความรับผิดชอบในตัวเอง
รับผิดชอบแค่ใจรักอย่างเดียวไม่พอคุณต้องมีนี่แหละฮะระเบียบวินัยเพราะว่าถ้าหากว่าเก่งมาอย่างเดียวแต่ไม่มีเป้าหมายไม่รู้จะไปคว้าเหรียญทองไม่รู้จะไปแข่งรายการอะไรมันก็ไร้ค่าอยู่ดี
ไม่พอ ที่สำคัญสุดท้ายเลยอันนี้เป็นข้อพิเศษเลย
พิเศษสุดๆคือ
อย่าหลงตัวเอง
อีโก้อย่าหลงตัวเองขอบคุณมากครับโค้ชออสครับก็นี่แหละฮะรอติดตามกันได้เลยครับผมโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสฝรั่งเศสผมเชื่อเหลือเกินว่ากีฬายกน้ำหนักประเทศไทยเนี่ยแหละครับก็จะเป็นหนึ่งในกีฬาที่ยอดนิยมและจะมีนักข่าวจะมีทีมถ่ายทอดสดไปอยู่ที่นั่นเพื่อจะตั้งกล้องถ่ายทอดสดกลับมาให้กับพวกเราได้นั่งเชียร์กันแน่นอนถึงตอนนั้นขอแค่อย่างเดียวละครับแฟนๆกีฬาชาวไทยกรุณาส่งเสียงเชียร์ให้เต็มที่ที่หน้าจอทีวีทุกคนนะครับเป็นไงฮะได้ฟังความคิดเห็นของน้องๆได้เห็นแล้วนะครับว่าการจะมาเป็นนักกีฬาที่จะต้องเป็นตัวแทนทีมชาติไปแข่งในระดับโอลิมปิกไม่มีอะไรง่ายไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายดายจริงๆครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะให้น้องๆทั้งสองคนครับมาตั้ง challenge ท้าทายผมสักนิดนึงว่าถ้าผมมีความใฝ่ฝันมีความตั้งใจอยากจะเป็นนักยกน้ำหนักทีมชาติไทยบทเรียนอะไรบททดสอบอะไรที่ผมต้องท้าทายและผ่านไปให้ได้รอติดตาม EP หน้าวันนี้เดี๋ยวผมขอนอนพักก่อนพรุ่งนี้จะเจอเกมอะไรจะเจอบททดสอบอะไร เบาๆกับพี่หน่อยน้องนะพี่เหนื่อย